นี่ก็เป็นครั้งแรกของฝ้ายนะในการที่จะได้บวงสรวงพญานาค
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันสถิตสถานยังเมืองนครพนมอันมีองค์พระธาตุพนมเป็นประมุขประธาน นามาลาลปันตุโนกสังกตุญจวิริเยสุเมสันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปตา
แล้วก็ได้อัญเชิญปู่ขึ้นมาสถิตทำพิธีเทวาภิเษกแล้วก็วันนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวัดพระธาตุพนมจุดเทียนชัยมีฟ้าผ่าลงกลางน้ำโขง ตั้งแต่มีองค์ปู่พญาศรีสัตตนาคราชลานแห่งนี้ขึ้นชื่อว่ามีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เยอะที่สุดในประเทศไทย
สวัสดีค่ะแฟนๆชาวปุยไงจะใครหล่าทุกคนค่ะตอนนี้เวลา 6 โมงเช้านะคะฝ้ายอยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะเพราะว่าวันนี้กำลังจะขึ้นเครื่องไปที่จังหวัดนครพนมนะคะซึ่งวันนี้เราอยู่ในช่วงปุยปุยลุยมูนะคะพาไปที่จังหวัดนครพนม เราจะไปสักการะนะคะไปตั้งโต๊ะบวงสรวงพระยาศรีสัตตนาคราชนั่นเองนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้คำว่าท่านฮอตท่านฮิตมาหลายปีแล้วแต่ว่าปีนี้ค่ะทุกคนเริ่มต้นปี67เขาบอกว่าใครอยากเฮงใครอยากปังนะคะขอเงินทองของานการที่ดีต้องไปไหว้พญาศรีสัตตนาคราชเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันต่อว่าเพราะอะไรจริงๆก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเพราะอะไรแต่ได้ยินมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยไปกันค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่นครพนมจ้ะ
เราจะไปไหนกันนะคะ
กูยังเพิ่งกด record ค่ะ
อ้าวเหรอ
ไกด์สารแหน่ทุกคนยังไม่ทันกด record สารแหน่
ว่าแล้ว
เราลงเครื่องแล้วอยู่ที่จังหวัดนครพนมซึ่งอย่างที่เกริ่นไปนะวันนี้เราจะไปบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชกันแล้วก็ไปวัด
ไปไหน หัวดอนแล้วก็พระธาตุพนม
ไปที่พระธาตุพนม
แต่ตอนนี้ปุยฝ้ายหิว
ใช่กองทัพต้องเดินด้วยท้องทุกคนคือจริงๆแล้วเสน่ห์เวลาที่เราเดินทางตอนเช้าอะไร
ไม่นะ กองทัพต้องเดินด้วยเท้าดิ
ค่ะแต่มึงแดกไป2 จานแล้วค่ะตั้งแต่สนามบินค่ะ
ไม่อะไรไหนหลักฐาน
หลักฐานอยู่ที่พุงมึงค่ะคืออย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินตอนเช้ากันก่อนซึ่งเวลาไปต่างจังหวัดหรือว่าไปพักโรงแรมอะฝ้ายจะเป็นคนชอบแบบหาอาหารเช้ากินมากๆเลยอะฝ้ายว่ามันมีเสน่ห์ดีนะการได้กินอาหารแบบว่าพื้นเมืองต่างจังหวัดเขาจริงๆมันก็ไม่ บางที่ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะแต่ว่ามันได้บรรยากาศไงทุกคนไปเดี๋ยวจะไปกินอาหารกันก่อนเดี๋ยวจะมาบอกเล่ากันว่าทำไมต้อง มาบวงสรวงมาไหว้พญาศรีสัตนคราช
ภาษาอีสานอร่อยเรียกว่าอะไร
โอ้ยวันนี้มาหลายคนเนี่ยมากับ พี่จูนด้วยพี่จูนพี่สาวดีเจโกนี่เป็นตัวต้นเรื่อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โห ใช่จ้า
เป็นตัวต้นเรื่องที่พามานะคะทุกคน
เกลียดแฮชแท็กการแนะนำเหมือนกันนะ
<laughs> สะกิดอย่างไวแล้วก็
เออ
คุณสาสวัสดีครับ สวัสดีครับยัง ไม่เข้ากล้องเอาแค่ character เขาต้องมา
ดักมาก
แล้วก็คนนี้ค่ะคนนี้
อุ้ย
หล่อป้า
ตกใจหมดเลยอ่ะ
<laughs> นี่แหละ the gang เราวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้กันวันนี้ไปหลายที่เหมือนกัน
จูนพี่คน หนึ่งพี่คนขับรถไป
ไม่ต้องให้พี่เขาทักหรอกให้พี่เขาขับรถไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกัน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง คือก็เรื่อยๆอ่ะนะอาหารเนี่ยคือถ่ายให้ดูแบบแห้งๆนะคะทุกคนอันนี้ก็น่ากินแล้วฝ้ายก็สั่งก๋วยจั๊บยวนอันนี้ก๋วยจั๊บยวนนะคะขอบคุณนะคะแม่ขา ทุกคนอาหารดีมากก๋วยจั๊บยวนดิ โคตรอร่อย ดูร้อนมาก
อุ้ย ส้มตำที่นี่ก็อร่อย
เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมาก คือดิฉันสั่งหลายอย่างมากค่ะนี่อันนี้ก็กินไปแล้วด้วยอันนี้ขนมปังไม่ได้จิ้มไข่แดงเลย
มันกรอบนอกนุ่มในอร่อยจริง
โอ้อร่อยมากเนี่ยดูสิ แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูไม่เคยกินทุกคนอันนี้คือปากหม้อยวนเหรอคะแม่
มีไข่มีหมู
ปากหม้อยวนของแท้มีไข่มีหมูจิ้ม อันนี้ไม่เคยกิน โอ้
อร่อย อร่อยบอกแล้ว เวียดนามแท้จะไม่เหมือนที่กรุงเทพ
เฮ้ยอร่อยมากอร่อยมากค่ะทุกคนเอามาโชว์ไปก่อนนะไปกินก่อนนะบ๊ายบาย ทุกคนค่ะตอนนี้ฝ้ายถึงลานของพญาศรีสัตนคราชแล้วนะคะต้องใช้คำว่าสวยมากซึ่งจริงๆวันนี้เดี๋ยวเล่าคร่าวๆกันแล้วกันเนาะพญาศรีสัตนคราชนะคะก็คือหนึ่งในกษัตริย์ขององค์นาคทั้งหมดนะคะแล้วก็มีบริวารเป็นนาคกว่าเขาใช้คำว่า 5,000 ตัวพญาศรีสัตนคราชเนี่ยท่านจะชอบปฏิบัติธรรมด้วยชอบถือศีลทำสมาธิปฏิบัติธรรมเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นช่วงที่ท่านลงมาโปรดอีกแล้วค่ะก็คือมาให้พรกับมนุษย์เนาะปีนี้ก็จะเป็นปีที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้มาไหว้พญาศรีสัตนคราชตรงนี้นะคะซึ่งก็เป็นจุดที่ฝั่งตรงข้ามเรานี่ก็จะเป็นประเทศลาวแล้วนะคะแล้วก็เป็นความเชื่อเนาะว่าท่านอยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถให้พรกับผู้ที่มาขอได้ซึ่งวันนี้เราก็มากันนะคะแล้วก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรมาบ้างค่ะแต่สรุปแล้วคือเราก็จัดโต๊ะบวงสรวงแล้วก็จะมีพราหมณ์ในการทำพิธีนะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกของฝ้ายนะในการที่จะได้บวงสรวงพญานาคเพราะปกติแล้วยังไม่เคยไหว้พญานาคแบบจริงจังเลยนะคะก็ต้องขอบคุณพี่จูนด้วยค่ะพี่สาวของดีเจโกที่ชวนฝ้ายมาในวันนี้นะคะก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นเหมือนกันนะแล้วก็มีพระอาจารย์เมตตามาทำพิธีด้วยค่ะตอนนี้พราหมณ์ก็มาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันสถิตสถานยังเมืองนครพนมอันมีองค์พระธาตุพนมเป็นประมุขประธาน มีพระยาศรีสัตตนาคราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระมิ่งเมืองลุกขเทวดาภูมิเทวดาเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่องเจ้าเรือนเจ้าชานโปรดเสด็จลงมายังมณฑลพิธีแห่งนี้สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นามาลาลพันตุโนกสังกตุนจังวิริยสุเม ยันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจ
กินไข่ใบสีทุกคน ใครจะคิดว่าไข่เป็นยางตูม
กินแล้วรวยกินแล้วรวย
เดี๋ยววันนี้ฝ้ายจะขออนุญาตค่ะ ให้อาจารย์พราหมณ์ของเรานะคะ ช่วยบอกเล่า อยากทราบว่า องค์พญาศรีสัตตนาคราชองค์นี้ใช้เวลาสร้างนานไหมคะ
การสร้างองค์ปู่พระยาศรีสัตนคราชใช้เวลายาวนานผ่านท่านผู้ว่า3ผู้ว่าราชการจังหวัดนะ
ถือก็ได้ค่ะ
3ผู้ว่าราชการจังหวัดกว่าจะมาถึงตั้งแต่ยุคท่านผู้ว่าอนุกูลการวางแผนการก่อสร้างซึ่งเดิมทีตรงเนี้ยเป็นท่าส่งสินค้าเป็นท่าเรือเดิมที่เรายังไม่ได้มีสะพานนะเป็นท่าเรือส่งสินค้าแต่ทีนี้พอเรามีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3เกิดขึ้นนครพนมคำม่วนตรงนี้เลยกลายเป็นท่าเรือร้างเราก็เรียกว่าทำยังไงตรงนี้มีดำริของท่านผู้ว่าสมัยนั้นท่านผู้ว่าอนุกูลนะท่านก็ดำริว่าทำยังไงตรงนี้ถึงนครพนมเรามันเป็นเมืองปิดเดิมคนมานครพนมเนี่ยลงเครื่องแล้วก็ออกเส้นรอบเมืองแล้วก็ไปพระธาตุพนมเลยจะไม่เข้าตัวเมืองในตัวเมืองเพราะไม่มีอะไรดึงดูดที่จะให้เข้าท่านก็ได้นำเรียนปรึกษาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวรมุนีในขณะนั้นนะครับ ท่านเจ้าอาวาสพระธาตุพนมว่าเราควรจะสร้างอะไรท่านว่าเมืองเราเป็นเมืองแห่งพญานาคดินแดนแห่งพญานาคควรจะสร้างองค์ปู่ก็ผ่านมาหลายผู้ว่าเกิดการออกแบบประกวดแบบหลายๆอย่างก็แบบก็ผิดเพี้ยนมีออกแบบหลายแบบอาจจะเป็นเพราะท่านอาจจะเป็นคนจัดสรรแบบเองมีแบบแบบหนึ่งเป็นทรงขอมเลยแต่ก็ไม่สำเร็จไฟไหม้ลงหล่อก็ไม่สำเร็จก็เปลี่ยนแบบมาเรื่อยๆจนมาได้แบบนี้แล้วก็ใช้ตาสัญลักษณ์องค์พระธาตุพนมที่เป็นพับทรวงของท่านที่อยู่ตรงอกท่าน
อ๋อ
นั่นคือตาสัญลักษณ์ของพระธาตุพนม
ค่ะ
คือเหมือนกับองค์พระธาตุพนมเลยจึงได้สำเร็จแบบนี้นะจนสร้างเสร็จเรียบร้อยมาจนยุคท่านผู้ว่าสมชายวิทย์ดำรงผ่านมา3ผู้ว่าท่านผู้ว่าอนุกูลเริ่มท่านผู้ว่าอดิศักดิ์มาก็เริ่มดำเนินการมาเรื่อยแต่ก็ยังไม่สำเร็จจนมาสำเร็จยุคท่านผู้ว่าสมชายวิทย์ดำรงมาสำเร็จแล้วก็ได้อัญเชิญปู่ขึ้นมาสถิตในวันที่9เดือน9ปี59เฉลิมฉลองอยู่9วัน9คืนทำพิธีเทวาภิเษกแล้วก็ในครั้งนั้นเราได้ทำเหรียญปู่รุ่นแรกชื่อว่าเหรียญรุ่นพญาศรีสัตนคราชแต่คนจะเรียกทั่วไปว่าเหรียญรุ่นปาฏิหาริย์ฟ้าผ่าเพราะวันนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมจุดเทียนชัยมีฟ้าผ่าลงกลางน้ำโขงเราก็เลยเรียกว่ารุ่นปาฏิหาริย์ฟ้าผ่า
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ก็อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าถึง ความศักดิ์สิทธิ์หรือปาฏิหาริย์ขององค์พญาศรีสัตตนาคราชหน่อยค่ะ
ตั้งแต่มีองค์ปู่พญาศรีสัตตนาคราชลานแห่งเนี้ยขึ้นชื่อว่ามีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เยอะที่สุดในประเทศไทย
โอ้
ทุกคนที่ได้รางวัล12 ล้านเอ่ย3ล่าสุดคนขายลอตเตอรี่เองงวดเมื่อกี้เพิ่งถูกไป12 ล้าน
โอ้โห
ล่าสุดเลยงวดเมื่อกี้งวดวันที่งวดล่าสุดเลย
วันที่10
979 มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่นี่ถูกไป12 ล้านฉะนั้นที่นี่เรื่องความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คนมาขอพรเรื่องกิจการงานทั้งปวงจะสำเร็จถามว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จจะหยุดอาจารย์เป็นคนทำพิธีบวงสรวงเนี่ยอาจารย์จะเจอแต่คนหน้าเดิมๆแล้วคนหน้าเดิมๆนี่จะถวายเครื่องบูชาจากที่เคยมาถวายหลักพัน
ค่ะ อ่า
มาเป็นหลักหมื่นหลักแสนจนมาถวายเป็นหลักล้านแสดงว่าเขามาถวายโต๊ะราคา2 ล้าน 3 ล้านเขาต้องได้มูลค่าทรัพย์สินหรือมูลค่าสิ่งที่ได้
อยากเห็นเลยอ่ะ อยากเห็นเลยอ่ะ
สำเร็จ ได้สำเร็จแน่นอนเขามาถวายเฉพาะโต๊ะบวงสรวง1 ล้านนางรำอีก 777 คน
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูหลบหลังกล้องทำไมหนูยืนกับอาจารย์ดีกว่า
<laughs> นะฉะนั้นถ้าจะถามว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ไหมนี่อาจารย์ก็ตอบได้เต็มปากว่าศักดิ์สิทธิ์เพราะอาจารย์ทำพิธีให้คนอยู่ซ้ำๆแล้วหน้าเดิมๆแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อ่า
ก็แสดงว่าคนที่เขากลับไปแล้วเขาสำเร็จเขาถึงกลับมาถวาย
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะมาขอเรื่อง
เรื่องงานเรื่องกิจการเงินใช่โชคลาภ
งาน กิจการเงิน จริงไหมคะจริงไหมคะที่เขาบอกว่าเวลาขอพรกับองค์พญานาคอย่าขอเรื่องความรัก
ใช่ส่วนใหญ่เราจะไม่นิยมให้ขอเรื่องความรักเพราะพญานาคเป็นผู้ที่ไม่ค่อยสมหวังกับความรักฉะนั้นการขอพรพญานาคต้องขอเรื่องโชคลาภเงินทองกิจการงานทั้งปวงสำเร็จแน่นอน
โอ้โห
ใครขอพรปู่นาคนะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์วันนี้ก็ทั้งทำพิธีให้ทั้งก็ให้ข้อมูลกับพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เพื่อจะเอาไป
<laughs>
on air ในรายการ
โอเคสาธุ
ช่วงปุยปุยลุยมูค่ะ
โอเคขอให้รวยๆเฮงๆปังๆสาธุสาธ
ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะสาธุขอบุคุณค่ะอาจารย์ไข่เต็มมือเลยขอบคุณค่ะ
<laughs>
เละขอกินอีกได้ไหมปะกินอีกค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ฝ้ายก็ทำพิธีบวงสรวงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงเพราะว่าถ่ายไปด้วยไหว้ไปด้วยนะคะวันนี้ก็ขอพรค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกในการที่ฝ้ายเคยได้มาบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชนะคะซึ่งจริงๆก็ต้องใช้คำว่าเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เนาะที่หลายๆท่านเลยที่ศรัทธาในองค์พญานาคเนี่ยก็ได้มาตั้งโต๊ะบวงสรวงที่นี่นะคะมาขอพรขอให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรืออะไรต่างๆนะคะหากใครอยากขอพรกับองค์พญานาคเขาเน้นให้ขอเรื่องงานเรื่องเงินไม่ให้ขอเรื่องความรักจริงๆพอได้มาไหว้ก็ขอพรเอาตามสมควรนะคะก็ไม่ได้แบบว่าขอเยอะแยะมากมายอะไรค่ะเราทำเพื่อความสบายใจเนาะแล้วก็ขอให้ทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่นประสบความสำเร็จนะคะแต่ต้องใช้คำว่าตรงนี้ฝ้ายรู้สึกถึงความขลังมากๆเลยค่ะแล้วก็เมื่อกี้ช่วงที่เราสวดกันอยู่ค่ะไม่มีแดดเลยตอนที่เรานั่งกันแต่พอสวดเสร็จปุ๊บแดดจ้าขึ้นมาเลยนะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันดีนะแสดงว่าทุกอย่างกำลังจะสว่างไสวช่วงชัชวาลนะคะใครที่นับถือพญานาคอยู่แล้วก็มากันได้หรือใครที่เคยมาอยู่แล้วอย่างที่บอกไปค่ะว่าปีนี้ได้ยินมาว่าองค์พญาศรีสัตตนาคราชเนี่ยท่านลงมาประทานพรให้มนุษย์อีกแล้ว ของไหว้ต่างๆ <laughs> เราก็จะเอามากินเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เอาละวันนี้ฝ้ายก็พามาปุยปุยลุยมูกันที่จังหวัดนครพนมนะคะ อันนี้ก็เป็น EP ที่พามาบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราช ใครก็ตามนะคะ ที่มีโอกาสได้แวะเวียนมาก็อย่าลืมมาทำพิธีบวงสรวงที่นี่นะทุกคน สบายใจนะคะทำไปเหอะอะไรที่ไม่เดือดร้อนทำแล้วอยู่ในจุดที่พอดิบพอดีนะคะ ก็วันนี้ก็มีความสุขมากค่ะ ยังไงใครอยากจะให้ไปที่ไหน Subscribe ไว้กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ วันนี้เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะคะ ผู้ที่กำลังชมอยู่ คนที่กำลังดูอยู่ก็ขอให้อนุโมทนาบุญร่วมกันสาธุสาธุสาธุขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ